เรียบร้อยครับพี่น้อง ดู เอส เจ็ดร้อย นี่ รถเจ็ด นี่น้ำท่วม ทั้งลมทั้งฝนครับพี่น้อง ลมมาเป็นช่วงๆครับนี่มองไปหลังเทรลเลอร์แนมไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้มีโรงงานยางนะทุกคนธรรมดามันจะมองเห็นเนี่ยเอา แนมไม่เห็นเลยจะเบิ่งน้ำไหลทวนๆเลยนี่ ตกได้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วครับ เออ อ๋อใบไม้ติด ไม่น่ารอดครับน่าจะต้อง แยกย้ายนะครับฝนตกห้ามเบิดละคุณทั้งเดินหมดกับน้ำท่วมเบิดละ อุ้ยฟ้าเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย ฝนเนี่ยตกมา สตาร์ทบ่ติด เออ เอาละครับ ฝนตกบ่พอสตาร์ทบ่ติดอีกพี่น้อง ได้เจ๊ อยากลงไปครับมันจืดครับฝนมันก็ยังตกอยู่นำแล้วก็ มันก็ฟ้าอยากฮ้องแล้วเนาะก็เลยบ่อยากลงรถ บ่ติดพี่น้อง เอาละครับ ลงจักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าแนมบ่เห็นขออภัยเด้อ ถ้าเจอฝนมัน ตกถึกโทรศัพท์ อู้ เธอยังน่าลูกพี่ <laughs> เปียกมอดยอดสตาร์ทบ่ติดวะเนี่ยเอา เทเลก็เตรียมแล้วครับเตรียมสิเมื่อบ้านแล้วแต่ว่ามัน มันบ่ติดพี่น้อง หลบฝนกันจังหน่อย บ่อยากเมื่อบ้านบ่รถเมล์เราเอาแล้วครับ เป็นที่สายอะไรสักอย่างหนึ่งมื้อนั้นมันก็เป็นที่แหละ เปล่ามื้อนั้นมันเป็นที่แหละแล้วขยับสายยังมื้อนั้น มันอาจจะ มันต้องมีอย่างอย่างครับมื้อนั้นที่เราแล้วเป่าคาถาใส่อยู่มื้อนั้นติดเฉย เอ้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยยังไง มันต้องมีอะไรสักอย่าง อุ๊ตกตกตกโดนเติบนะทุกคน มึงว่าจากให้หน้าบ่มีน้ำน่ะมีน้ำเลยน่ะ ตกย่างโดนครับน่าจะเกือบชั่วโมงได้ครับทุกคน เฮ้ยเกือบติดแล้วครับ เอาพ่วงแล้วนะเอาแบตมาพ่วงแล้วครับนี่ บ่บ่บ่ทันติดครับ <laughs> แมงฝนลงมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาแบตมาพ่วงแล้วยังไม่ติดครับไม่อยากกลับบ้านบ่ อย่าเด้ ไปเราบอกสูตรข่อยเมื่อคืนนึงเนี่ยอันว่าประเภทรถบ่ติดนี่ ไฟไฟแรงนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ติดน่ะ ยังวะ ต้องเจอพี่เราเออ บ่ติดครับพี่น้อง เมื่อวานก็เป็นจังซี่แหละครับมันอยู่ๆมันก็บ่ติดบัดสิติดก็ติดซื่อๆน่าจะมี จ้อย เบิ่งหน้างานครับก็สภาพนี้แหละครับ <laughs> มันเฮ็ดต่อบ่ได้ดอกกลับบ้านอย่างเดียวครับ ตกตั้งแต่เด็กน้อยบ่ทันเลิกเรียนครับตอนผมกลับมานะครับ จนว่าตอนนี้จักโมงแล้วบุ เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับพี่น้อง โอ้ ถอดแบตเทเลอร์มาครับ <coughs> ถอดแบตเทเลอร์มาใส่ จังเห็นหม่องสิติดครับ <laughs> ลองเบิ่งครับขี้คร้านถอดแบตเทเลอร์มันถอดยากครับ สุดท้ายบ่อยู่ครับ <laughs> เออเทื่อสิติดครับ ซัดตั้งแต่ฝนมันเศร้าครับพี่น้องจนว่าฝนเศร้าตกเปียกซื่อๆครับ เปียกเมื่อบ้านบ่รถไปเอาได้จอดทิ้งไว้นี่เด้ <coughs> ตั้งแต่ฝนมันเศร้าตกครับตั้งแต่ฝนอ่อนๆนะครับกะ ว่าสิฟ้าวขึ้นนะสิฟ้าวกลับนะครับเพราะว่ามันสิค่ำแล้ว ได้ถอดเทเลอร์เอ้ยได้ถอดแบตเทเลอร์ครับมาใส่ เพราะว่าจริงๆแล้วมีแบตอยู่หลังเทเลอร์หนึ่งลูก ลองเอามาพ่วงครับบ่ติดครับ มันต้องถอดของเทเลอร์มาใส่เลย มองมันสิติด เรียบร้อย เป็นไง <coughs> โอ้ย <laughs> พรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> เออลูกพี่กู ยกถ้าแบตนี่ก็หนักพอแห้งครับพี่น้องว่ามันธรรมดานะยกแบตนี่แบตใหญ่พอนะไม่ใช่แบตเล็กนะทุกคน แบตลูกใหญ่ๆอ่ะ นี่ฝนก็เริ่มจะเงาะแงะแงะมาอีกแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเอาขึ้นเทเลอร์ครับเดี๋ยวเอาใส่แบตใส่ขวเทเลอร์ใส่แบตยังเรียบร้อย ขึ้นเทเลอร์กลับบ้านครับบุตรมืดไหมล่ะ แต่สิมืดมากหรือสิมืดไปแล้วไม่รู้ล่ะ อ้อมขางอ้อมแอวเลยครับ ก็ถือว่า ตกพอได้ซุ่มเติบอยู่ครับเติบเติบหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็ ตกกะ พอได้ซุ่มไคแน่ครับแต่ว่าก็ดีกว่าบ่ตกเลยเพราะว่ามันแห้งแล้งโดดแล้วพี่น้อง นี่ จากบ่มีน้ำก็พอได้ซุ่มๆครับหม้องใดมีข้าวมีมันมีอ้อยก็ พอได้หันใจแหน่หน่อย อู้ ไป <coughs> เอามาขึ้นอยู่ถนนลาดยางครับ โอ้ยมันคือมั่วๆอยู่อะ ข้างในมันเป็นถนนลูกรัง บับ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  บับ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  เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาลงไป เบาเบา เออ ว่าถ้าหมากติดเด้อธรรมดาอยู่ว่ะเจ้าว่า อ่าได้ โอ้แมงเม่าออกเต็มเลยครับ โอ้ยคันตกค่ำกว่านี้จักหน่อยพอได้คือพอได้ หาได้กบได้เขียดในมื้อแลง มันผัดเซาไวโพดพี่น้อง โอ้ ขึ้นยากเหมือนกันนะทุกคน มันยาวนะครับ มันยาวมันขึ้นยาก ยาวแล้วสูงด้วย ถ้าเป็นเทรลเลอร์สิบล้อบ่วิดครับ มันยาวเกิน นี่ขนาดสิบสองล้อนี่สุดเลยนะครับ ขนาดเทรลเลอร์ว่าสิบสองล้อยาวๆนะครับ สุดเลยครับ สุดทางเลยทุกคน สุดทางครับพี่น้อง ยาวจัด บันไดพับได้สุดวะนี่ น่าจะ น่าจะสุดอยู่นะ น่าจะตรงพอดี เดี๋ยวมัดโซ่ครับผม ดับมันสิสตาร์ทติดไว้เปล่า ดับเลย
อยู่ซ้ายไหม ไม่ซ้ายแล้ว เอ็มนี้เราบอกให้ตรงไป
พับสุดบ่นี่ โอ้ดับแล้วครับ บ่สุดก็เกือบสุดแล้วครับ โอ้โหเกือบสุด ก็เหลือมัดโซ่แล้วก็ กลับบ้านเราครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ